สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวกันอีกสูตร <laughs> เอาแบบหกชุดเลย จะไม่พลาด ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า เตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ปากกาใหม่ได้นี่มันยังคือบ่ออก แม่นว่าสิ เขียนยากขนาด เออเป็นหยังวะ บนได้ตัวนี้ บนกันล่างด้วย วันพุธเนาะ ที่สิบ ที่เท่าไหร่ล่ะ ลืมแล้วได้นี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตัวนี้ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะ พุธที่ยี่สิบ เขียนผิดวันนี้ พุธที่ยี่สิบทุกคน โอ้ เขียนผิดได้จ้ะ โอ้ เอ็ดผิดไปแล้ว พุธที่ยี่สิบ เลขออกสิบแปดนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตัว <laughs> พุธที่สิบแปดนะ สิบแปดครับ จันทร์ที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เออ พุธที่สิบแปด เกือบผิดเนาะ เกือบแก้ไขมือเนาะ เก้าสาม เก้าสาม หนึ่งแปด ย้อนดูที่เก้าสาม เก้าสาม หนึ่งแปด พัน ร้อยสิบ บวกสองคงที่ เหมือนเดิมตัวนี้บวกห้า ก็คือเก้า บวกหก บวกหนึ่ง บวกสอง เท่ากับ แปดเก้าศูนย์ สามบวกห้า ห้าแล้วหกเจ็ดแปด แปดเก้า โอ้ปากกาเป็นยังไงหัวมันเป็นคือกระดาษขาดนี่ จับคู่ก็แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เลขออกไปที่เก้าแปด ดูหลักร้อยมันจะเข้าไหม เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ แปดเก้า เลขออกไปที่ หลักร้อยก็เข้าสามสี่ มาที่ สามเก้าแปด สี่เก้าแปด อืมปากกาอ๋อ เป็นอหย่างวะ เขียน ขีดกระดาษขาดเลย ไปที่สี่เก้าแปด หลักร้อยใช้หลักหมื่นบวกหนึ่งไปเลยเนาะ หกเก้า เก้าหกเก้าสี่เก้าแปด เก้าหก เก้าสี่ เก้าแปด ปากกานี้ ผิดเพราะปากกาเลย เป็นจังไดบุ พันหนึ่งครั้งสิบหนึ่งครั้งเก้าสิบสองครั้งบวกสองคงที่ หกบวกห้า ก็คือเก้า บวกแปด บวกเก้าบวกสอง สิบ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดเก้าศูนย์ หกบวกห้า เท่ากับ หนึ่งสอง จับคู่ก็คือแปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หลักร้อยก็คือหกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ที่หนึ่งสองนะ ศูนย์ที่หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งมาเฉย หกเจ็ด ก็คือ หกศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง เข้ามาที่หก เอาหลักร้อยนี้เลย ใช้ใช้หลักหมื่นนี่เลยทำ แต่มันชนอยู่คิดว่ามันมาจะมาหนึ่งกับสองนี่หลักร้อย แต่มันมาด้วยกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับคู่ให้ ถ้ามันเข้าเดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้ลง แต่มันเยอะนะแปดหาง เยอะแปดหาง เลขที่ออกก็คือ เจ็ดสาม สี่หก ศูนย์หนึ่ง ก็คือ พันหนึ่งครั้งสิบ หน่วยหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ ห้าบวกสามแปดเก้าเหมือนเดิมเนาะ จะมาแปดเก้าเหมือนเดิมเนี่ย โอ้ เลขบนนี้แปดนี้เก้าเลย สี่บวกสองบวกศูนย์ หกนี่สองครั้งมันเป็นสิบสองเลยจ้ะ บวกสองคงที่สี่บวกสี่เป็นแปด แปดเก้าศูนย์ แล้ว โอ้ย เลขขึ้นมาแบบนี้อีก หนหวยขนาดเลขออกมันตรงกันนี่ สามบวกห้า เป็นแปดเก้า เอาเจ้าเลย เจ้าเข้าเลย มันมาเป็นจังซี่ เป็นจังซี่โซนก็จับไปเลยเนาะ เอาไปแปดแปด แปดเก้า เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนี่ย มันจะมาอีกไหมนี่แปดเก้าเก้าแปดเพื่อนนี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามสี่ แปดเก้ามันโซนกันแปดเก้าเหมือนกับตัวนี้เลย ตัวที่มันออกแปดเก้านี่เลย เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่แปดเก้า เลขมันจะออกแปดเก้าเจ็ดเจ็ดไม่มีเลย เจ็ดคือไม่มี มันจะมาที่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปด แปดเก้า มันจะเป็นบนนะคะนี่ ชนที่แปดแปดแปดเก้าอยู่ แล้ว ล่างนี้จะมาเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง มาที่ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็มาที่เก้าแปดเนาะ มาที่เก้าแปด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า มาที่เก้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เอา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  เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หรือว่าศูนย์นี้จะเป็นล่างนะ ศูนย์สี่ มันจะมาสี่เก้าแปดอีกวะ สามเก้าแปด สี่เก้าแปดมั้ย ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่เด้อ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สามสาม สามสี่ เพราะว่ามันติดหลักร้อย ศูนย์สามกับศูนย์สี่ติดหลักร้อย ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เอาสี่อะไรอะ มันจะมาศูนย์เลย ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แปดเก้า เก้าแปดนี่แหละเนาะ มาที่ สามเก้าแปด สี่เก้าแปดนะคะ สองหาง จับใส่เองนะคะ แปดเก้าเก้าแปดกลับตัวด้วย จัดไปสองหางนี่แหละ เพราะว่ามันกลับตัวอยู่แล้วเนาะ มันกลับให้อยู่แล้วด้วยนี่ กันไว้ศูนย์แปดศูนย์เก้า เพราะว่ามันศูนย์หนึ่งเมื่อกี้นี่มันมา มันมาศูนย์หนึ่ง อันนี้กันไว้ แต่เน้น เก้าแปดเก้าเก้า สี่หางนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หลักร้อยสองหาง หลักร้อยใส่สองหางหลักร้อยมีสามกับสี่นะคะหรือว่าตัวไหนจะมาก็ไม่รู้เพราะว่า สามกับสี่นี่แหละศูนย์สามศูนย์สี่ล่าง บนมันจะมาแปดเก้าอีกไหม ลุ้นนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า